กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ในที่สุดผมก็ถึงเวลากันที่ทุกคนรอคอยกันผมกับปืนระดับ Mythic skin ใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมกับปืน holger26 หนึ่งในปืนสุดยอด meta นะช่วงนี้เลยผมที่เรียกได้ว่าโอ้โหผู้เล่นทั่วไปหรือแม้กระทั่งนักแข่งเนี่ยก็จับกันเยอะมากๆด้วยความสามารถของตัวปืนที่สุดโกงครับผมโกงจริงๆเป็นปืน LMG ที่มีความสามารถไปประยุกต์ใช้กับปืนประเภทสายอื่นได้หมดเลยนะต้องเรียกว่าเป็นปืน 3 in 1 ภายในกระบอกเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็มาดูดีกว่าผมว่า skin ของเจ้าปืนใหม่นี้เนี่ยมันจะสวยงามมากขนาดไหนก็ไปดูกันเลย โดยซับ skin ของตัวปืนนะผมก็จะมาเป็นระดับ Mythic ครับผมซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่า Legendary ปกติทั่วไป แน่นอนว่าลักษณะของตัวปืนนี่เอฟเฟกไม่ต้องพูดถึงนะครับผม skin ระดับ Mythic เนี่ยเอฟเฟกโคตรสวยงามและอลังการมากๆเลยครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้ปืนดีๆ skin สวยๆมาใช้เนี่ยบอกเลยว่าระดับนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน สำหรับของรางวัลภายใน Lucky Draw คราวนี้ผมแน่นอนว่าของรางวัลใหญ่สุดของเราเนี่ยก็จะเป็นปืน holger26 ใน skin ระดับ Mythic เป็นตัวปืนผมมี skill ในการอัปเกรดได้ทุกๆครั้งที่ฆ่าศัตรู 2 4 6 8 stack เนี่ยตัวปืนก็จะมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆของรางวัลที่น่าสนใจถัดมาผมบอกเลยว่าตู้นี้เนี่ยของรางวัลน่าสนใจเยอะมากนะอย่างแรกเลยครับผมกับตัวละครตัวใหม่ที่มาในทีมแบบ ผสมกับคาวบอยกับนักฆ่านิดๆนะก็เรียกได้ว่าโคตรเฟี้ยว ถัดมากับระเบิด trip mine ในระดับ Legend ใช่แล้วผมทุกคนฟังไม่ผิดครับผม trip mine ระดับ Legend จะมีเอฟเฟกต์พิเศษที่มากกว่าระเบิดปกติที่ระดับ Epic ก็เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดเอฟเฟกต์ของตัวระเบิดเดี๋ยวพี่ลิงก็จะทำคลิปรีวิวให้ดูด้วยเหมือนกันในคลิปนี้นะ ชิ้นถัดมาผมกับอาวุธใหม่ล่าสุดกับตัว Sickle เป็นระดับ Epic ก็เรียกได้ว่าเป็น skin แรกเลยผมในระดับ Epic ของตัว Sickle นี่นะก็เป็นเหมือนกับตัวเคียวยมทูตเลยนะ ถัดมากับ skin ปืนลองครับผมกับตัว SPR 208 ที่เป็นลายใหม่ ในส่วนของเสริมอื่นๆก็จะมี Calling Card ประจำปืนกระบอกนี้ skin ของตัวรถบรรทุก cargo ลายใหม่บอกเลยว่าชนทีนึงเนี่ยตัวแตกแน่นอนผม Calling Card ประจำตัวละครตัวนี้ลายโดดร่มครับผมของตัวปืนอันนี้โดยเฉพาะและก็ที่สำคัญถ้าอวตารท่าใหม่ประจำปืนโอ้โหบอกเลยว่าปับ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  มีการควงปืนโยนเก็บด้วยบอกเลยว่าเท่สุดๆสำหรับ CP ที่ต้องใช้ในการเปิดนะผมก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 CP นิดๆในกรณีที่ดวงเกลือเปิดครบหมดทุกช่องนะแต่ถามว่าน่าสนใจหรือเปล่าพี่ลิงต้องบอกเลยว่ามีของน่าสนใจเหมือนกันนะผมอย่างเช่นตัว Sickle ตัวท่า emote ใหม่ตัว skin ปืนหรือแม้กระทั่งระเบิด trip mine ในระดับ Legendary นะก็เรียกได้ว่าเป็นของที่น่าเก็บมากเลยนะในกล่องนี้นะ ไปเราไม่เพื่อเสียเวลาผมก็ไปลุยกันดีกว่า ในการเปิดพี่ลิงยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าใครมี CP ลองวัดดวงดูผม 4-5-6 ครั้งเนี่ยมีโอกาสในการได้ของ Legend เหมือนกันนะ อย่างเช่นตัวระเบิดเนี่ยโผล่มาหรือกดแล้วตัวละครออกมาก็มีเห็นเยอะมากๆเลยผมโดยเฉพาะคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ลิงก็เปิดได้ตัวละครมาประมาณสักช่วงครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะ อันนี้ก็ทำให้รู้เลยว่าตัวละคร rate การออกเนี่ยก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ออกง่ายกว่าสมัยแต่ก่อนแล้วก็ครั้งที่ 2เนี่ยทุกคนบอกแล้วใครอยากได้ระเบิดนะผม Legend มีโอกาสนะกดแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยออกเลยผมก็บอกเลยว่าขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดหานั่นเองเนาะ โอเคถัดมานะผมกับรอบที่ 4 จะมาเป็นอะไรเอ่ยปืนหรือเปล่าตัวละครหรือเปล่าหรืออะไรก็เป็นชาม Legend รอบที่ 5 ผมก็ไหลไปยาวๆ จะมาเป็นอะไรถ้าอวตารหรือเปล่า หรือเป็นตัว sickle ครับผมเอ้ยออกเร็วนะเนี่ย sickle ครั้งที่ 5 ผมก็บอกเลยว่าใครที่แบบ CP งบน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสในการได้รับของ epic แบบเท่ๆแบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าใช้ดวงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ถัดมาผมจะมาเป็นอะไร เอามาให้เราลุ้นหรือเปล่ามาเป็นตัวรถ cargo ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยในโหมดของ Battle Royale ผมมันเป็น meta ของรถบรรทุกนะก็เรียกได้ว่าเอารถบรรทุกมาขับชนกันเนี่ยทีเดียวน็อกเลยผมถึงแม้ว่าจะมีเกาะ3ก็ตามนะ อีก4ช่องสุดท้ายผมเฮ้ยหรือว่า เราจะเกลืออีกแล้วเอ้ยตัวละครมาว้า บอกเลยว่าใครที่บอกว่าตัวละครมันต้องตกช่อง9เนี่ยไม่จริงครับผมไม่จริงเสมอไปนะเนี่ยประมาณครั้งที่7เนี่ยก็มาแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ตัวละครในพวก lucky draw ต่างๆเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะผมที่มันจะออกมาถึงก่อนที่ตัว legend ปืนจะออกนะ แต่ดูทรงในรอบนี้แล้วผมท่าทางเนี่ยพี่ลิงก็ เกลือหรือเปล่า มาเป็น SPR เมื่อกี้แอบตกมาในช่องให้ลุ้นหัวใจวายนิดนึงแล้วก็2อันสุดท้ายผมคาดการว่า calling card หรือเปล่า calling card <laughs> จ้า โอเคแล้วพี่ลิงก็กลับมาเป็นพี่ลิงคนเดิมครับผมดวงเกลืออีกแล้วเอ้ยแต่แล้วก็ปลดล็อกปืน Holger ดับ mythic ได้แล้วนะก็บอกเลยว่าง่วมี cutscene ขึ้นมาให้ด้วยครับผมเป็นหนึ่งในปืนที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ผ่านการอัปเกรดเนี่ยก็เข้า meta แล้วก็เท่สุดๆไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เท่กว่านี้เนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องผ่านการอัปเกรดมาก่อน สำหรับการอัปเกรดตัวปืนนะผมจะสามารถอัปเกรดได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยปลดล็อกตัวปืน skin นี้มาแล้วเท่านั้นผมก็สังเกตว่ามันก็จะมีในส่วนตัว CP นะให้เราทำการซื้อเพื่ออัปเกรดเลเวลของตัวอาวุธได้ ทุกๆครั้งที่เราทำการอัปเกรดเลเวลของอาวุธเนี่ยก็จะได้ในส่วนตัวไอเทมของแต่งพิเศษรวมถึงการปรับแต่งของ skill ปืนต่างๆเนี่ยให้มีเอฟเฟกต์เพิ่มมากกว่าเดิม ที่เลเวล1ครับผมปลดล็อกแล้วเนี่ยเราจะได้ในส่วนตัวสติกเกอร์อันใหม่ติดข้างตัวปืนผม เลเวลที่2ครับผมจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ปากกระบอกของตัวปืนใหม่ให้ยิงออกมาแล้วเนี่ยเป็นแสงรูปไม้กางเขนโอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดาผม อย่างที่3ครับผมอัปเกรดเลเวลเมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่ผมให้ศัตรูเนี่ยเวลายิงปุ๊บนี่ก็จะมีแบบตัวแตกมีแสงฟุ้งๆกระจายสีดำๆเป็นเหมือนกับฝุ่นไอ เลเวลที่4ผมปรับในส่วนตัวของแต่งบางอย่างของตัวปืนนะผมอันนี้เนี่ยจะเป็นของแต่งของสาย SMG โอ้โห เป็นปืนที่แบบSMG นี่มันเป็นสาย meta ในช่วงนี้ที่เป็น top ยอดฮิตเลยนะก็เป็นสายที่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาปลดล็อกได้เนี่ยได้ใช้งานแบบแน่นอนนะรวมทั้งการอัปเกรดผมฉายาตาสัญลักษณ์เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้ผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตาสัญลักษณ์เนี่ยให้เป็นลักษณะของตัวปืนเลยนะ เลเวล5ผมจะเป็นการปลดล็อกตัวตุ้งติ้งแอนใหม่ระดับ Legendary เลเวล6ปลดล็อกแสงปากกระบอกปืนที่เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ผมโอ้โหเวลายิงทีนี่คลื่นกระจายรัวๆเลเวล7เปลี่ยนเอฟเฟกต์เวลาสังหารศัตรูผมกลายเป็นศัตรูตัวตายแล้วก็จะมีตัวค้างคาวเนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้วก็เลเวล8นะผม เป็นสูตรของแต่งของปืนสาย LMG แบบตัวเต็มนั่นเองโหบอกว่าตัวปืนนี่โคตรยาวเหมือนกับ sniper เลยนะ และที่สุดท้ายผมปรับเปลี่ยนในส่วนของตัว kill feed การฆ่าศัตรูผมให้มีกรอบรูปเป็นลักษณะพิเศษของตัวปืนซึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปืนกระบอกแรกเลยที่มี kill feed ในลักษณะเอฟเฟกต์พิเศษแบบนี้นะ สำหรับเอฟเฟกต์ของตัวปืนนะผมในหน้าของตัว loadout ตัวปืนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับค้างคาวผมบินมาผมแล้วก็ระเบิดพลังเป็นคลื่นค้างคาวกลายเป็นตัวปืน นี่บอกเลยว่านี่เป็นเอฟเฟกต์เริ่มต้นเท่านั้นนะ สำหรับโมเดลของตัวปืนภายใน gameplay ผมอันนี้เนี่ยเราเห็นโมเดลของตัวปืนเนี่ยชัดเจนมากๆเลยผมยิ่งเป็นปืนสาย LMG เนี่ยยิ่งใหญ่และยิ่งเห็นโมเดลแบบละเอียดข้างในตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัวกลไกที่มีการขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ red dot ของตัวปืนโอ้โห สุดๆบอกเลยว่าดีกว่า red dot มาตรฐานแบบข้างต้นของตัวปืนมากเลยผมไม่บังสายตาเลยนะก็เรียกว่า แค่ red dot ธรรมดานี่ก็ให้รู้สึกถึงพลังเลยนะ ในส่วนแอนิเมชันของตัวปืนนะผมก็เรียกได้ว่าหลังจากที่มีการปรับ skin มาเนี่ยแอนิเมชันนะผมก็รู้สึกดีขึ้นเลยนะ เวลา reload แล้วผมก็เห็นข้างตัวปืนแบบชัดเจน และนอกจากนั้นผมจะมีการปรับแอนิเมชันของตัวปืนผมโดยเฉพาะท่าวิ่งก็จะกลายเป็นท่าวิ่งที่ยกปืนขึ้นนะก็เรียกได้ว่าลดอัตราการบังหน้าจอของปืนสาย LMG ปกติไปเลยเนาะ สำหรับเอฟเฟกต์การฆ่าศัตรูผมอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวปืนยังไม่ได้ผ่านการอัปเกรดอะไรมาเลยผมเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยศัตรูเนี่ยก็เหมือนกับตัวแตกดวงวิญญาณเนี่ยถูกเผาแล้วก็หายไปในทันที แล้วก็ถัดมากับเอฟเฟกต์ที่จะเปลี่ยนแปลงสภาวะเอฟเฟกต์รอบๆตัวปืนผมทุกๆ2 4 6 แล้วก็8 stack นั่นเองนะ โดยเฉพาะตอน kill ที่8นะผมที่เราเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยตัวดวงวิญญาณนะผมมันจะมีเหมือนกับตัวค้างคาวเนี่ยบินมาออกจากตัวปืนเรื่อยๆถัดมาผมกับ skin อาวุธเสริมกับตัว Sickle แบบว่าว้าว โอ้เท่จัดๆสมแล้วครับผมที่เป็นอาวุธเคียวของยมทูตเลยนั่นเองนะก็ฟันไปแบบหนึ่งทีแบบสวยๆ และถัดมาผมกับตัวระเบิด tripmine ในระดับ Legendary โอ้โห เวลาถือมานี่รู้สึกเลยว่ามันเป็นระเบิดที่โดนทีนี่มีเจ็บแน่นอนผม ในส่วนเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็จะมีการเปลี่ยนลักษณะเอฟเฟกต์ของแสงของตัวระเบิดผมเมื่อเราทำการระเบิดฆ่าคนได้นะ ก็เดี๋ยวให้ดูเอฟเฟกต์แบบคร่าวๆกันก็มาตุ้ม ลักษณะของตัวเอฟเฟกต์ครับผมก็จะเป็นเหมือนกับคลื่นระเบิดพลังสีขาวเนี่ยที่กระจายมากกว่าระเบิดปกติเป็นทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะ ก็เรียกได้ว่าเห็นมาแต่ไกลเลยผมว่าตรงนี้เนี่ยโดนระเบิดแบบจังๆเลยนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว skin Holger26 ในระดับ Mythic ครับผมหนึ่งในปืนใหม่ประจำ meta ณตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆเลยผม ด้วยความสามารถของตัวปืนที่เราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย สามารถประยุกต์ใช้ได้กับสถานการณ์ต่างๆผมว่าจะเป็นตัวของปืนสาย LMG เป็นปืน SMG ก็ได้ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นปืนสาย AR ก็ได้ ด้วย base ของตัวปืนที่ดีเยี่ยมระยะการยิงดี การควบคุมที่ง่าย และที่สำคัญผมระยะการยิงของมันเนี่ยนึกสภาพ เป็นปืน SMG ที่มีรูปแบบ damage เป็นแบบ LMG เนี่ยคือแบบพลังของการทำลายล้างของมันเนี่ยสุดๆไปเลยนะ และเหมือนเดิมครับผมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ